อืมติดหนวด สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราตะลุยคุยเที่ยว ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงโควิด ไปเที่ยวไหนก็เที่ยวไม่ได้ อยู่ดีๆก็คิดถึงทริปที่แล้วนะครับ เป็นทริปที่ไปเที่ยวสุราษฎร์นะครับ รูปอะผมลงไปหมดแล้ว ช่วงนี้ก็เลยอยากกินหอย เลยจัดหอยมาจากสุราษฎร์เลยแทมแทมแทมเป็นนี่นะครับ เป็นหอยสุราษฎร์ไซส์ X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  L เลยนะฮะ เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในร้านเขาเลยนะ เราก็เลยจัดมาเลยนี่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูว่ามันจะยากแค่ไหนนะ เขาบอกว่าต้องมาแกะเองเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้กระเทาะมาให้เลยนะครับ ใส่ถุงมือก่อน อืม ดูสิ ใหญ่พอไหม ใหญ่พอไหม พอกัดป่ะ
โฟกัส
โอ้ ดูหน้าผม อุปกรณ์ ซิล จะจะแกะเจ้าตัวหอยนี้ได้ไหมนะ คือเราหาเครื่องมือไม่ได้เลยนะครับ เออ ตัวพังวะเนี่ยเชี่ย
ตัวโคตรใหญ่อะ
สำหรับคนไม่เคยแกะ นี่ก็จะครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงผ่านไป
เริ่ม ไหนอ่าไหนอ่า
อ่าแล้วอ่าแล้ว ขยับแล้ว
ตอนข้างบนเราก็อย่างเงี้ยค่อยๆไป
ขยับแล้ว ขยับแล้ว อือหือ อือหือ โอ้โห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 
ตั้งตั้งตั้งข้างหน้า
มาแล้ว มาแล้ว พี่บ่าวมาแล้วพี่บ่าวมาแล้ว หอยสุราษฎร์มาแล้ว ดูดิ แบบสดๆเลยอะแบบว่าเป็นๆอะ ดูดิเอ็นหอยยังติดอยู่เลยอะอือหือเป็นไงอะ ดูดิ โอ้ย บัลเริ่มมาเทิมอะ มันบัลเริ่มมาเทิมเลยอะ ออกมาแล้วตัวแรก บัลเริ่มมาเทิมอ่ะโอเค หลังจากที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะนี่ได้เป็นหอยสดๆใหญ่ๆนี่นี่ยังไม่ได้แกะนะ นี่แกะแล้ว แต่ว่าเสียดายไม่มีหอมเจียวไม่เป็นไร เราจะมากินให้ดูกัน แน่ ใส่นี่เลย ซีฟู้ดซีฟู้ดลงไปเลย หนักหนัก ได้ปะ
ใส่หอมใส่ซะปวดขา
ใส่นี่อ่ะ นี่ ทีเด็ด นี่ ไป ทางตรงไม่ต้องอ้อม ชุบนะ นี่เลย ยกซอสยกซอส อืมติด เกียร์ลงเลยว่ะ อือหือ อือหือ อืออือ อือหือ
ตามเข้าไป ดูเข้าไป
เคี้ยวไม่ได้เลยอืม
เออเออ
เสียดายน้ำหอย อือหือ อือหือ อร่อยอ่ะ อร่อย อือหือ ดีมาก อร่อย สดมากๆสั่งตรงมาจากสมุยสั่งวัน
ใส่ลง
เอ้ย สั่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยนะครับ อืม เนี่ยตัวใหญ่เลย ถ้าอยากกินแบบนี้นะ ผมจะขึ้นแฟนเพจให้ จะสั่งนะครับบอกกับแฟนเพจเขาเลยว่ามาจากช่องผมนะครับ แต่ว่าไม่มีส่วนลดให้นะ <laughs> แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย